ครับ
ถอยไปถอยมาบ้างก็ไม่ได้มีอะไรบทบาทอะไรมากเลยจนเขมรจนลุกเข้ามาในอุทยาน
ครับ
อุทยานแห่งชาติใช่ไหมเขาเรียกตอนนั้น
ใช่อุทยาน
เขาเรียกอะไรที่ที่
เขาพระวิหารครับ
อุทยานของพระวิหาร
ครับ
ตอนหลังก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเขาบุกรุกเข้ามาอยู่หมดเลยมีสร้างวัดสร้างวาตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบไปวัดก็เหมือนจะค่อนข้างจะเงียบไปหน่อยว่า
ครับ ครับ
ยังมีพระของกัมพูชามาอยู่หรืออย่างไรอยู่นะครับเพราะดินแดนนั้นเป็นของเราแต่ทีนี้ไอ้ที่ผมว่าห้ารัฐบาลเมื่อกี้ตกของสุรยุทธ์ซึ่งแม้จะมาอยู่ช่วงสั้นเพื่อ
หนึ่งปีครับ
เตรียมการเลือกตั้งหนึ่งปีแต่ว่าได้ทำความ
ครับ
ที่ว่าจะเสียหายก็คงได้กับเรื่องของดินแดนไว้อยู่ผมผมจำเรื่องไม่ได้ชัดแต่ก็มีอยู่สักเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ที่จะไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องไปทำตามที่ทาง รัฐบาลทักษิณก็ดีทางสมัครก็ดี ทำตามต่อเนื่องกันมาแต่มารัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยก็เพียงแต่หันไปดูเหมือนท่านทูตกสิทธิ์มาเป็นรัฐมนตรีกสิทธิ์เนี่ยท่านชี้นำชี้แนะไว้ทั้งนั้นเพราะงั้นจะต้องกอดกันตอนนี้เป็นปฏิริษีอันดับเท่าไหร่ไม่รู้
ครับ ครับ
ได้เป็นอันดับดีด้วยนะ
อ่าก็ถือถือเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วก็ไปลงเลือกตั้งด้วยแล้วก็รายชื่อของท่านกสิทธิ์พิลมเนี่ยก็อยู่ในสสบัญชีรายชื่อด้วย
ครับ ครับ บัญชีรายชื่อดีด้วยลำดับดีด้วยก็หวังว่ามาเป็นอีกเพราะงั้นความหวังของประชาชนไทยขนาดที่มีอำนาจเต็มอยู่อำนาจเต็มเต็มอยู่นะครับ
อ่า ครับ ครับ
และตรงนี้ช่วงรักษาการตอนที่ถามว่าเอ๊ะจะเชื่อไงตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
แล้วมาตอนนี้รักษาการอยู่แล้วจะไปเข้าไปใหม่เนี่ยผมคิดว่าความหวังประชาชนเนี่ยในเรื่องดินแดนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาเหวงเลย
ครับ
นะครับประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้กลายเป็นเรื่องว่าที่เมื่อกี้ที่คุณได้ฤกษ์ถามว่าอะไรที่ว่าเราคลั่งชาติกันนะ
อ่าใช่ครับ
ทำให้คนเหมือนกับว่าเฮ้ยดินแดนก็ช่างมันเสียมันไม่ใช่ของเราเหมือนการคอร์รัปชันน่ะ
ครับ ครับ
โกงเงินหลวงไม่ใช่เงินเราแต่เงินเราบาทเดียวไม่อยากให้ใครโกง
ครับ
แต่ถ้าเงินหลวงโกงได้โกงอี
ครับ
มีเงินทอนเนี่ยนี้สามสี่สิบบาทแล้ว
แล้วแล้วกลายเป็นว่ารัฐบาลของรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยโดยใช้ช่อง
ครับ
สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
มาเผยแพร่เรื่อง Nation State หรือรัฐชาติ เรื่องแนวเขต
ครับ ฮะ
เรื่องเอ่อเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมเนี่ย
ฮะ
ว่าเห็นไหมเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมเนี่ยเขาก็ไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลยเดินข้ามไปข้ามมา
อ่า ครับ
ไม่เห็นต้องมีเรื่องมีราวกัน
ครับ
มันก็เลยมันก็เลยแสดงออกถึงว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง แนวเขตหรือเปล่า
ผมผมว่าก็เหมือนกับว่าผมผมได้รับวันหนึ่งครั้งหนึ่งคุณได้ฤกษ์ครับท่านผู้ชมครับวันนั้นเราก็คุยกันเรื่อง
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ใช่ไหมก็ก็เพื่อนผมหวังดีก็ส่งอ่าจะเป็นส่งส่งเป็นอีเมลมา
อีเมลครับ
แล้วก็ผมก็ไปเปิดดูไปเปิดแล้วก็พิมพ์ออกมาดูปรากฏว่ามันมีสามสีหน้า เอ สี่ ก็ไปอ่านดูก็มาจากท่านสสอาวุโสท่านหนึ่งคล้ายๆเหมือนกับมาสอนประชาชนว่า
กรรมาธิการกรรมาธิการร่วมพีอาร์เจบีซี
อ่าเป็นกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการหรือเขาเขาเป็นสสอาวุโสไม่ได้เป็นกรรมาธิการแต่เขาคิดว่าคนคนไทยก็ดีหรือว่าพวกผมก็ดีที่ออกมาพูดรายการไม่เข้าใจว่า
ครับ <laughs>
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันอะไร
อะไรอืม
เพราะมันเป็นเรื่องมานานแล้วที่ทำไว้เก้าข้อกี่ข้อเนี่ยเป็นเรื่องก็เป็นสัญญาว่า
อ่า แปดข้ออ่ะครับ
ปักปันเขตแดน
ครับ
มันยังไม่เสร็จ
อืม
ปักปันเขตแดนเพราะงั้นก็ปักปันกันยังไม่เสร็จอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
แล้วจะไปไม่ยอมรับไอ้เขตแดนตรงที่มันไอ้ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ที่จริงไม่สานต่อมันก็หลักเขตที่หายไปเท่านั้นเองแต่ไปเหมารวมบอกว่าเขตแดนเรายังไม่เสร็จก็กลายเป็นพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะผมไม่ทราบว่าโดยเหตุผลคนใดไม่ทราบเป็นผีซ้ำด้ำพลอยของคนไทยเราเนี่ย
ครับ
มันจะมาสูญเสียอีกสักครั้งหรือเปล่าแต่ผมก็จะภาวนาว่า
ครับ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
ครับ
ไม่น่าจะสูญเสียครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยกลายเป็นว่าความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนในการที่จะพยายามที่จะเอาใจช่วยรัฐบาลในการต่อสู้ในศาลโลกเนี่ยไม่ว่าจะมีความพยายามแค่ไหนอย่างไรเนี่ยความเชื่อมั่นหลายคนที่ตอบกับตัวเองพี่น้องประชาชนหลายคนที่ทราบเรื่องเนี่ยก็ยังมีความไม่เชื่อมั่นอยู่ดีสาเหตุต่างๆเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในช่วงหน้าครับพักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์นะครับตอนนี้อาจารย์สุทธิผลสวัสดิ์ก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีได้ฤกษ์นะสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับช่วงต้นเราได้คุยกันถึงการที่กัมพูชาได้ขึ้นศาลโลกแล้วก็ได้ชี้แจง กับศาลโลกแล้วว่า พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นของกัมพูชา และทนายกัมพูชาก็ยืนยันต่อว่า หนึ่งต่อ สองแสน ในแผนที่ศาลได้ตัดตัดสินโดยละเอียดแล้วนะครับ และขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมั่นใจ ในคณะต่อสู้ของรัฐบาลไทยซึ่งท่านอาจารย์จำนงก็ได้ ยก ข้อมูลให้กับพี่น้องได้ชมในบางด้านหรือพยายามวิเคราะห์กันว่าเพราะเหตุที่รัฐบาลไปทำอะไรบ้างจึง ประชาชนก็เลยไม่ค่อยไว้วางใจ
ก็มีผล
ทีนี้ครับ
ครับ
ทีนี้ในประเด็นประเด็นนี้ก็เลยอยากจะถามอาจารย์สุทธิ ในประเด็นเดียวกันว่าการที่ฮอนำฮงกับทนายกัมพูชากล้าไปยืนยันต่อศาลโลกโดยไม่ลังเลเลยเนี่ย จนทำให้ประชาชนไม่มั่นใจในคณะต่อสู้ ของคนไทยเนี่ยมันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
คืออันนี้มันเป็นเกมของเอ่อของเขมรนะ
ครับ
ถ้าเราถ้าเราเป็นประชาชนตอนนี้ถ้าเรา ไม่ไม่ไปตื่นเต้นอะไรถ้าเราจะดูนะเราดูภาพรวมคือให้ท่านผู้ชมมองเห็นภาพรวมก่อนว่า
ครับ
ในสมัยก่อนหน้านี้เนี่ย ฮุนเซนกับทักษิณเนี่ยจะร่วมมือกัน เรียกว่าทักษิณนี่ยินยอมให้ฮุนเซนเนี่ยขึ้นมรดกโลกฝ่ายเดียว
ครับ
โดยทำจอยคอมมูนิเก้อะไรเนี่ยจะเห็นภาพเลย ตอนในช่วงที่เขายังมีอำนาจอยู่เนี่ยนะ
ครับ
เมื่อขึ้นเป็นมรดกโลกฝ่ายเดียวแล้วเนี่ย มันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยน นะในเรื่องการที่
ผลประโยชน์ต่างตอบแทน
ผลผลประโยชน์ก็คือว่า
อ่า
เอ็มโอยู
ครับ
สี่สิบสาม เนี่ยทักษิณก็มาทำตัวนี้ไง
ครับ ครับ
คือในชวนเซ็นเอาไว้ในสมัยนั้นเนี่ย
อ่าเปิดเปิดประตูไว้ให้
เปิดประตูคล้ายๆว่าช่วยฮุนเซนให้ขึ้นมรดกโลก
อ่า
นะแล้วในขณะเดียวกันทักษิณก็มาเดินเกม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย
ครับ
ที่จะเอาทรัพยากร
ครับ
ทีนี้ไอ้กรณีที่ศาลมันตัดสินแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีศูนย์ห้ามาถึงก่อนที่จะมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยนะเราก็อยู่กันมาไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรเลยก็อยู่กันมาได้นะฮะพอตอนหลังเนี่ยที่มันใช้เกมเหล่านี้เข้ามาเล่นเนี่ยเราก็รู้ว่าอันนี้มันถ้าเราไม่ทันเขมรเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะเสียโอกาสเขมรก็จะใช้เกมลุกด้วยการเข้ามายึด
ครับ
ใช้เกมของศาลโลกนะฮะใช้เกมของประเทศที่สามเนี่ยเข้ามาสมทบที่จะเอาไอ้พื้นที่รอบๆตรงนี้ให้ได้
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าใช้หลายๆส่วนเข้ามาลุมล้อม
อืม
ทีนี้กระทรวงต่างประเทศของเรามันค่อนข้างจะซื่อบื้อผมว่าผมว่ามันซื่อบื้อ
ครับ
ถ้าความในความเห็นผมอ่ะมันต้องรู้เกมว่าแค่ไหนอย่างไร ก็ยังไปพูดได้ไงว่าไอ้ เราเนี่ยไม่รับศาลโลกแล้วถ้าเป็นกรณี คดีใหม่เนี่ยก็โอเคแต่อันนี้มันเป็นคดีต่อเนื่องแล้วเองรู้ได้ไงว่ามันต่อเนื่องในเมื่อมันขาดไปแล้วว่าในหกเดือนมึงต้องร้องเรียนสิบปีก็หมดอายุความแล้ว
ครับ
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเองอยู่มาได้ยังไงตั้งแต่ศูนย์ห้ามาถึงสี่สามมันไม่เห็นมีเรื่องมีราวอะไรเลย
ครับ
แล้วมานั่ง ทำเกมคล้ายๆว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นเรื่องเก่านะเราจะเราต้องรับ เขตศาลโลกอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันมันไม่เข้าท่าอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะว่าอย่างน้อย ที่มันมีปัญหาคือเรื่อง มันเริ่มตั้งแต่ไอ้การใช้แผนที่ผิดไอ้ไอ้หนึ่งต่อสองแสน มันก็มันมีเกมเล่นกันพันกันมาเรื่อยๆไง สรุปได้ง่ายๆว่าไอ้นักการเมืองข้าราชการเนี่ย มันชั่วมันเลวเนี่ยมันไม่ได้มุ่งประโยชน์ชาติเนี่ยนะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตัวนี้
ครับ
ถ้าเราดูให้ดีๆมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากใหญ่โตอะไรเลยถ้าเราเล่นเกมเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็มึงเข้ามายึดเราก็ผลักดันมันออกไป
ครับ
นะก็ว่ากันไปแค่นั้นเองนะแล้วเราก็อ้างไปสิว่า กระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่เคยอ้างเลยบอกเอ้ยไอ้นี่นะมันหมดมันหมดอายุความแล้วอะไรต่างๆนานานะถ้าจะร้องก็ต้องภายในหกเดือนนะตามกฎของอ่าของศาลโลกเขาจะมีบอกไว้หมดแล้วทุกอย่างแต่เราไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย
ครับ
สังเกตดูเห็นไหมฮะก็จะสมอ้างอยู่เรื่อย นะแล้วก็ไปจ้างคิดดูที่ประเทศไทยก็จ้างทนายฝรั่งเศส
ครับ
ไอ้ไอ้เขมรก็จ้างทนายฝรั่งเศส
<laughs> รับเละ
แล้ว ใช่ไหม
ใช่
แล้วทั้งที่ไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ยึดดินแดนประเทศไทยมันก็หาเรื่องประเทศไทย แล้วไปจ้างโคตรละมันทำหาหาหอกทำไม
ยึดดาวเป็นศัตรูอีกเลย
อืม
ในความเห็นผมนะ
ครับ
คนไทยเก่งๆเยอะแยะไปต่างชาติเก่งๆเยอะแยะไปไปจ้างมันมาทำไมแล้วมันสุดท้ายมันก็มารุมกินโต๊ะเราเพราะนั้นในภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่ามันองคาพยพมันมันเล่นกันมาเรื่อยๆนะมันเล่นมันเล่นมรดกโลกแล้วมันก็จะมาเล่นทรัพยากรถ้าเรารู้ทัน
ครับ
ไอ้นักการเมืองไม่ขายชาติไอ้ข้าราชการไม่ขายชาติไม่ชั่วไม่เลวทรามเนี่ยนะเหตุการณ์มันมามันก็ไม่มาบานปลายอย่างนี้หรอก
ครับ
เราเห็นเห็นอยู่แล้วเนี่ย เราเป็นข้าราชการมาเก่าเราก็รู้มึงจะทำงานยังไง
ท่านท่านเห็นจากอะไรเห็นจากข้อมูลเห็นจากพฤติกรรม
เห็นเห็นจากพฤติกรรมเห็นจากการทำงานเนี่ยจากข้อมูลที่มันมียืนยันเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่เรามาพูดด้วยปากเปล่านะคราวที่แล้วที่ออกกับอาจารย์ธนบูรณ์เห็นไหมฮะท่านก็ไปค้นมาให้ว่าไอ้ศาลโลกมาตัดสินเราก็ยอมรับต่างคนต่างยอมรับมาตั้งแต่ศูนย์ห้าถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
และกระทรวงต่างประเทศมันไปอยู่ไหน มันมองเห็นอยู่แล้วข้าราชการไปหลับหูหลับตาอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
นะฮะทำอะไรก็ พูดง่ายๆเป็นขี้ข้าเขมรอยู่ตลอดเวลาผมด่ามันอย่างนี้นะเพราะผมหมั่นไส้ด้วยมันเป็นข้าราชการยังไง
ครับ
แทนที่มันจะบอกธงบอกว่าคราวนี้มันเป็นยังไงมันจะไปยังไงมันจะต่อสู้กันยังไงเราจะยืนยันยังไงอ้อมแอมอ้อมแอมอ้อมแอม
แล้วข้อมูลข้อมูลส่วนใหญ่แทนที่จะได้จากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่ได้ข้อมูลจากภาคประชาชน
ก็แน่นอน
และแล้วขณะเดียวกันข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศเช่นไปจ้างนักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านที่ท่านอาจารย์จำนงบอกเนี่ย
อืม อืม
แล้วข้อมูลก็ออกมากลายเป็นว่า ตรงนั้นเป็นของเขมรไปแล้วอย่างเงี้ยเออ
ก็นี่ไงก็มันก็ผมว่ามันเป็นกระทรวงขายชาติไงมันข้าราชการมันเลวมันชั่วไงผมว่า
ครับ
ผมขอด่ามันอย่างเงี้ย พูดกันตรงๆไม่ต้องลังเลนะผมเป็นข้าราชการเอาแค่ความรู้สึกนึกคิดมองแค่นี้ก็รู้แล้ว
ไม่ลังเลเลย ครับ คือไม่ต้องมาเล่นเกมอะไรเลย
ไม่ต้องมาเล่นเกมที่ผมพูดให้พี่น้องประชาชนมองในภาพรวมก่อนว่า
เออ ครับ
ไอ้ทักษิณกับไอ้ฮุนเซนมันร่วมกันมันช่วยกันให้ขึ้นมรดกโลก
ครับ
มันให้นพดลมามาทำไอ้จอยคอมมูนิเก้ซึ่งที่จริงแล้วศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ยกเลิกแล้ว
ครับ ว่าเป็นโมฆะ
อ่าศาลปกครองยกเลิกแล้ว
เป็นโมฆะด้วยอ้าว
แต่ถามว่าไอ้กระทรวงต่างประเทศมันใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไร
ไม่ได้ใช้เลย
มันไม่ทำอะไรนะ
แล้วแล้วแล้วขณะเดียวกันให้ ให้นายกลงนามว่ายังยืนยัน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อยู่
ปะโถไอ้นี่มันก็เป็นโมฆะอยู่แล้วแล้วศาลไทยมันก็ตลก
ครับ ครับ
แทนที่ว่าศาลไทยเมื่อคนไปร้องแล้วอะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองศาลอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ
มันก็น่าจะบอกได้ว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันใช้ได้หรือไม่ได้ก็ในเมื่อเรามีศาลแล้วเราใช้ไม่ได้
เป็นโมฆะครับครับ ก็เตะลูกออก
มันจะมีไว้ทำไม
ครับ
หรือจะต้องไปหาศาลพระภูมิ อย่างน้อยมันอะไรมันก็ต้องบอกเขาใช่ไหม
<laughs> อืม
บอกเขาได้ว่าเออคุณมายื่นตรงนี้ไม่ถูกคุณต้องยื่นตรงนี้ทำอย่างนี้
ครับ
คุณเอาเนื้อหาสาระคุณอย่าเอาวิธีการสิ เอาวิธีการอย่างนั้นอย่างนี้คุณเอาสาระว่า ไอ เอ็ม โอ ยู ที่ประชาชนเขาข้องใจเนี่ยคุณก็บอกไปสิว่ามันเป็นของโมฆะหรือเปล่า
มัน มันผิดหรือมันถูกว่าไปเลย
เออก็บอกไปเพราะว่าไอ้รัฐบาลนี้มันหน้าด้านมันไม่ฟังใคร
ครับ ครับ
ใช่ไหมขนาดศาลเนี่ยยกเลิกไปแล้วมันเห็นไหมมันยังไม่เห็นทำอะไรเลย
อืม
นี่แหละคือการที่มัน มีนักการเมืองชั่วๆเร็วๆข้าราชการชั่วๆเร็วๆบ้านเมืองมันถึงยุ่งนะ
ไอ้ไอ้การไอ้การกอด เอ็ม โอ ยู สี่สามเนี่ยมันทำให้กระบวนการทั้งหมดล็อกไปหมดเลยหรือเปล่า
อืม
มันล็อกสิเพราะอะไรเพราะว่าไอกระบวนการที่จะทำให้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คงอยู่เนี่ยเพื่อผลประโยชน์พวกมันทั้งนั้นในทรัพยากรในทะเลแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรหรอก
ครับ อืม
อย่าไปพูดให้มันยาวยื่นเยินเยอะเลยเสียเวลาเปล่าๆพี่น้องก็ชมทางบ้านเขาจะได้รู้เขาไม่ต้องมานั่งวกวนเสียเวลาสับสน
อืม
แต่
นะ
ครับ
แต่ผมขอเสริมนิดหนึ่งตอนนี้ท่านท่านสุทธิท่านคุณได้ฤกษ์ครับเพราะว่าไอ้
อ่าครับ ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันคิดว่า รัฐบาลชวนเนี่ยเป็นคนเซ็นไว้ใช่ไหมครับเป็นคนลงนามไว้ทีนี้ถ้าเกิดไปยกเลิกไม่รู้ว่านี่ชาวบ้านก็พูดนะ
ครับ ครับ
ผมฟังชาวบ้านมาเขาบอกว่าถ้ายกเลิกประชาธิปัตย์เนี่ยเสร็จเลยก็บอกไปยกเลิกเขาบอกว่าเที่ยวนี้เสร็จเลยเพราะงั้นมึงก็ดื้อตาใสกันไปเรื่อยปกป้องกันพวกกันเองอันนี้เอาง่ายๆนะแต่ว่าเนื้อหาลึกซึ้งในเรื่องของการปักปันเขตแดนก็ดีเรื่องผลประโยชน์ในทะเลก็ดีอะไรก็ดีมันซ่อนอยู่ตรงนั้นทั้งหมดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้เอาไอ้ตัวนี้มาว่ามันเหมือนปกป้องกันเองจน
ครับ ครับ ครับ
อดีตนายกชวนเนี่ยไม่ได้ออกมาพูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู อะไรเลยตอนที่ผมพูดถึงสักครู่เนี่ย
ใช่ครับ
ว่ามีสสอาวุโสได้ออกมาเผยแพร่ทางอีเมลออกมาเป็นเว็บเป็นไม่ใช่เว็บไซต์เป็นอีเมลออกมาแจกทั่วไปว่ามันมันไม่มีอะไรมีอยู่เก้าข้อนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาปักปันเขตแดนก็ปักปันกันไปอะไรอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรมากมายไปพูดลักษณะนั้น
ครับแล้วทำไมไม่ยกเลิกอ่า
นั่นเลยสิก็ก็เลยว่าจะถามต่อทำไมไม่ยกเลิกก็ยกเลิกก็กลัวหนึ่งไอ้รักษาหน้าเสียหน้าเสียอะไรหลายอย่างครับ
ก็ ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ท่านอาจารย์จำนงไอ้นั่นไม่เท่าไหร่หรอก
อันนั้นมันคือคล้ายๆกับชาวบ้านนี่เขามองแบบชาวบ้านไอ้ตรงทับกระบาลตรงนี้มันเรื่องสำคัญแต่ชาวบ้านไม่รู้
ไอ้ผลประโยชน์ทับกระบาลมันน่ะ นั่นเรื่องสำคัญเรื่องอื่นไม่มีอะไรหรอก
มันไปยกไอ้ตรงนี้ง่ายๆครับ
ครับ
มันเรื่องผลประโยชน์
ครับ
ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วให้ประชาชนเขาได้ดูเนี่ยจะเห็นว่าไอ้เกมนี้เนี่ยเป็นเกมเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นมันไม่ได้เกมเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองหรอกนี่เรามองกันเรียกว่าให้มันทะลุเลยไม่ใช่ว่าเรามามองด้วยความอคติหรืออะไรต่างๆนานาใช่ไหมฮะคุณบอกได้นี่ว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
กระทรวงต่างประเทศเนี่ยมันไม่รู้หรอว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านปักเอาไว้ตั้งนานแล้วแล้วมันเคยอ้างเคยพูดไหม
ครับ
เออถ้ามึงจะทำ เอ็ม โอ ยู มาไปปักปันเขตแดนในส่วนที่ยังขาดเหลือที่มันไปโยกย้ายกันอะไรกันหมายความทำให้มันสมบูรณ์ทำอะไรนะ
ครับ
โดยตรวจสอบแนวเดิมที่ทำเอาไว้โดยอ้างแนวเดิมเนี่ยเราก็ไม่ว่าอะไรแต่มันไม่เคยอ้างเลย
ครับ
แล้วมึงจะมาแก้เส้นเขตแดนใหม่แล้วทหารไทยเนี่ยมันทุเรศตรงไหนรู้ไหม ก็มึงอยู่มาตั้งกี่ปีกี่ชาติแล้วแล้วมึงปกป้องแผ่นดินแล้วมึงไม่รู้เหรอว่าเขตแดนมันอยู่ตรงไหน
อืม
มึงจะมานั่งซื่อบื้ออยู่มึงเป็นทหารยังไงผมถามสิ
อืม